สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินี ผาสิน นักศึกษารายวิชาจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น ภาคปกติของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านไปทำกิจกรรมจิตอาสาพาป้องกันโรค covid -19 ค่ะ เนื่องจากโรค covid -19 มีการแพร่ระบาดมาอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันได้เกิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะ คือโอไมครอนที่ทุกคนรู้จักนั่นเองค่ะ กรมควบคุมโรคก็ได้มีแนวทางการป้องกันคือ 1. สวมแมสตลอดเวลา 2. ล้างมือบ่อยๆ 3. เว้นระยะห่าง 4. หลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชนแออัดหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรพกเจลแอลกอฮอล์ค่ะ วันนี้ดิฉันจึงพาทุกๆท่านไปรู้ขั้นตอนการผลิตเจลแอลกอฮอล์กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมเราก็ควรล้างมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะ จากนั้นเราไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันค่ะ 1. กระมัง 2. แอลกอฮอล์ 75% 3. ว่านหางจระเข้ 4. กระบวย 5 ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ 6 กรวยค่ะ จากนั้นเราก็ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ ขั้นตอนการทำเจลแอลกอฮอล์นะคะ ตักว่านหางจระเข้มาพอเล็กน้อยก่อนค่ะ จากนั้นเราเทแอลกอฮอล์ 75% ลงผสมใส่กับว่านหางจระเข้เลยนะคะ การที่เรานำเอาแอลกอฮอล์ 75% ผสมใส่กับว่านหางจระเข้ นอกจากจะช่วยทำความสะอาดมือแล้ว ยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นจากสารสกัดว่านหางจระเข้ด้วยค่ะ นำส่วนผสมของแอลกอฮอล์กับว่านหางจระเข้เทลงให้หมดเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อทำการผสมเสร็จแล้ว เรานำเจลแอลกอฮอล์มาเทใส่ขวดค่ะ โดยใช้กรวยกรองนะคะ เมื่อเราทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไปบริจาคให้กับคนในชุมชนค่ะ นี่คือภาพประกอบที่เรานำไปบริจาคให้กับคนในชุมชนนะคะ จากนั้นเราไปถามความรู้สึกของคนในชุมชนค่ะว่ารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้
รู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับกิจกรรมที่หนูได้ทำวันนี้ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ คือในช่วง โควิดเนาะสเปรย์แอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ป้องกันในการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ ก็รู้สึกขอบคุณและชื่นชมมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ได้จบกิจกรรมจิตอาสาพาป้องกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะวันนี้ดิฉันก็รู้สึกดีใจและได้มี ส่วนร่วมในการช่วยเหลือของคนในชุมชนที่ได้ไปแจกแอลกอฮอล์ค่ะ หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ และผ่านพ้นจากโรค covid -19 ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ